สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเนี่ยก็กลับมาน้ำตกร้างนะครับทุกคน ผมเนี่ยจะเอาของไปให้คนป่านะครับ ที่อาศัยอยู่ตรงน้ำตกร้างนะ แล้ววันนี้ผมก็ได้มาคนเดียว น้องต้นกล้าเนี่ยอยู่ที่บ้านผมนะทุกคน ผมเนี่ยให้น้องต้นกล้าเนี่ยอยู่บ้านนะวันเนี้ยเพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยน้องต้นกล้าเนี่ยโดนฝนอ่ะน้องไม่สบายนะทุกคน ผมก็เลยมาคนเดียวครับ และตอนนี้นะครับผมก็ถึงน้ำตกร้างแล้ว ซึ่งผมกับเพื่อนนะครับก็ได้คุยกันแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะช่วยกันสร้างกระต๊อบให้ครอบครัวของคนป่านะทุกคน แล้วก็เราก็เลยนำของเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้เขาก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะคอยสร้างไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะโอเคครับทุกคน ผมเนี่ยจะเอาของไปให้เขาก่อนนะ ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมา ยันน้ำข้างบนน้ำตกนะทุกคนที่ เดินขึ้นมาทางนี้นะ แต่วันนั้นน่ะที่ผมไปกับน้องต้นกล้านะ ไปคนละเส้นทางนะทุกคนแต่มันไกลมาก ผมว่าทางนี้ใกล้กว่าครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาทางนี้ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินหา ที่พักของเขานะ เนี่ยครับผมก็ จะเดินหาทางไปกระต๊อบของเขานะทุกคนที่พักของเขา มันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีเสียง รถจากข้างล่างเขานู่นเลยนะทุกคน มันมีเสียงรถนะ เพราะว่า เสียงมันสะท้อนขึ้นมาครับผม เมื่อวานเนี่ยน้องต้นกล้าเนี่ยก็โดนผึ้งต่อยไปมันหมาดนะทุกคน น่าเป็นแต่นะน้องเนี่ยปุกขาบวมเลยนะทุกคน ผมก็หายาทาและ ให้กินยานะ ซึ่งระยะทางเนี่ยเดินไกลมากเลยนะทุกคน มีหนูครับทุกคนดูดิ หนูนะเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยครับ ผมว่าน่าเป็นหมูหนูป่านะ ถ้าเป็นแบบนี้ครับน่าเป็นหนูป่านะ เพราะตัวใหญ่มากแล้วผม เนี่ย ตัวใหญ่มากผมคิดว่ากระรอกนะตัวแรกๆ วันนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกแต่เช้าเลยนะ แล้วแบบว่าน้ำค้างเนี่ยเต็มตัวผมแล้วทุกคน พวกใบไผ่เนี่ยมันเก็บน้ำค้างไว้นะ แล้วเวลาเดินชนเนี่ยครับน้ำค้างก็ไหลมาโดนผมแบบเปียกหมดนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมหาทางไป ที่น้องก่อนดีกว่าเพราะว่าเหมือนผมจะจำทางไม่ได้นะ โอเคครับไปกันเลยครับทุกคน ผมเนี่ยผมว่านะผมต้องขึ้นไปทางนี้นะทุกคน ก็ขึ้นเขาไปครับ วันนี้ผมก็ได้มาคนเดียวนะเพราะว่า น้องต้นกล้าเนี่ย เหมือนจะไม่สบายนะผมก็เลย ให้น้องเขาเนี่ยอยู่บ้านนะทุกคน ขนาดไม่สบายนะครับก็ยังร้องตามผมมาเองนะ ผมก็ให้กินยาและนอนพักไปแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าจะมาถูกทางหรือเปล่านะ ดูครับ ผมว่าก็น่าเป็นทางนี้แหละครับที่ผมมาประจำ แถวนี้ครับก็อยู่ตรงน้ำตกล้างเนี่ยทุกคน น้ำตกล้างก็จะอยู่ข้างล่างนู่นนะ ผมเนี่ยก็ จะเดินขึ้นไปเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนนะทุกคน ผมว่าใกล้ถึงที่พักของเขาแล้วล่ะ เนี่ย วันนี้นะผมก็ นำของมาให้เขา ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กี่คนนะ นี่นะครับทุกคนผมว่าผมน่าถึงตรงที่ รังผึ้งรังใหญ่นะที่ต่อยผมอะ โอ้ยังอยู่เลยนะทุกคน เนี่ย ผมก็ไม่ทราบนะว่า มันมีน้ำผึ้งหรือยังนะทุกคนดูดิ เอฟ ซี ท่านไหนดูเป็นก็บอกคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ดูไม่เป็นนะทุกคน ดูครับ ผมว่า น่าจะมีนะ เพราะว่ารังมันใหญ่มากครับ ผมเนี่ยโดนรังนี้ต่อยไปนะผมเนี่ยแพ้แล้วครับทุกคน ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยนะ แพ้หนักมาก วันนั้นนะมันหน้าแตกรังนะทุกคนแล้วก็มันก็ลงมาต่อยผมนะ ผมเนี่ยก็จะเดินหา ที่พักของเขาก่อน เขาอาจจะไม่เจอก็ได้ โอเคทุกคน เหมือนถึงแล้วนะ เฮ้ย เหมือนผมเจอแดงนะทุกคน แดงเพื่อน
โอ้ว่าไง
มาตอนไหน
มาได้สักพักไงก็นำน้ำมาพักเดียว
ใช่เหรอ เนี่ยเหมือนแดงเอาอะไรไหมเขาวะเพื่อน
เอาเสื้อผ้าเพื่อน นี่มาดูดิผ้าใบโดนขโมยไป
ใช่เหรอ อ้าว ผ้าใบหายนะทุกคน
คิดดูผ้าใบแค่นี้ยังเอาไปได้นะ สุดยอด เป็นโจรที่กระจอกมากครับทุกคน
ได้ ได้ถามน้องว่าตอนที่ผ้าใบหายนี่น้องไม่อยู่เหรอ
เดือเดืออันนั้นเราเมืองนะเดือ
น้องไม่อยู่เหรอ
อ๋อน้องบอกน้องลงไปข้างล่างหายเลย
นี่ผมก็ได้เอาของมาให้เขาเนอะทุกคน เหมือนที่หลบฝนเขาก็จะหายนะ
แล้วเขาจะอยู่ยังไง
เออเดี๋ยวเราต้องทำกระต๊อบให้ก่อนนะเพื่อนนะ
ถ้าทำก็จะต้องทำที่มันเนี่ยมิดๆหลบๆซ่อนๆหน่อย
ใช่
ดูเพื่อนมึงตัดผมให้ได้แค่นี้เหรอ
อ่า
เนี่ยทุกคนเพื่อนเล็กเอากรรไกรมาซอยให้เฉยๆนะเพื่อนเล็กยังไม่ตัดเป็นทรงนะเพราะว่ายังตัดไม่เป็นใช่ไหม
ตัดไม่เป็น ใช่ตัดไม่เป็นครับ
แล้วที่มาตัดเนี่ยได้ถ่ายคลิปไหม
ไม่ได้ถ่ายครับ
รีบมาตัดเลยนะสงสารน้องน้องคันหัวเกาหัวอยู่นั่นแหละ
ใช่
ส่วนน้องสาวไม่เจอเนี่ย
แล้วก็ ใช่ครับทุกคน
กูมาเมื่อกี้มึงรู้ป่ะน้องโดนอะไร
โดนอะไร
โดนผึ้งไล่ต่อย
ใช่เหรอ
เออโดนหัวหัวบวมเลย หลังผึ้งเมื่อกี้ไล่ต่อย
น้องอยู่คนเดียว
อืม ควรลี ลีเดี๋ยวจะลีเชื่อจะในช่วยบ้งจะเช่านะ เล็ก
ฮะ
โอเคก่อนที่จะไปนะเดี๋ยวเพื่อนเล็กจะเอาของนี้ให้น้องนะ
อ่าทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ของเขานะ เออฟ้า เนี่ยผมก็ได้ให้ของเขาแล้วนะทุกคน
ให้กิน
แล้วผ้าใบเขาไม่มีวันนี้เขาจะอยู่ยังไง ว่าอืม
อืมเพื่อนเล็กก็ไปแกะให้แล้วนะครับ
รู้เลยเหรอ น้องก็อยู่คนเดียวนะทุกคน ต้องกลัว มันน้องก็จะหิวด้วยครับทุกคน
อืม
แล้วผ้าใบหายเลยอ่ะดูดิ
แล้วก็พวกหม้อพวกเมื่อที่เสียเอามาให้หายหมดเลย
เออหายหมดเลย
สุดยอดคนที่
แต่ว่าน้องคนเนี้ยน่าจะไปออกล่าสัตว์แล้วก็หายนะเพื่อนนะ
และคนที่เอานี่มันมันต้องเป็นโจรประเภทไหนเนาะ
เออ
ผ้าใบเก่าขนาดนั้นยังเอาไปได้
ใช่แบบว่าขาดหมดแล้วนะผ้าใบเนี่ย
อืม
ดู
สุดยอดอ่ะ
แบบไม่สงสารเลยนะ
ไม่สุดยอดคนที่มันเอานี่มันต้องสุดยอดมากทุกคน นะ
ใช่ครับ
ก็ไม่พอใจตั้งแต่ที่ผ้าใบตรงกระต๊อบน้องต้นไม้หายแล้ว
แต่ตอนน้องตัวมันหาย
ใช่
อันนี้ก็หายอีกแล้ว
อันนี้ก็หายอีกแล้ว
นี่น้องเขาก็
เราจะไปหาหาที่อยู่ให้ที่ไหนให้น้องวะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราลองไปหาสร้างด้วยเพื่อน
หื
แถวๆไหนอ่ะแบบว่า หาสร้างให้เขาอ่ะ
หาสร้าง
เออช่วยกันทำอ่ะนะ
เอาให้น้องไปหาอยู่ไปอยู่สักที่ก่อนไหมล่ะ
อืมตอนเนี้ยนะ
เออ ไม่ถ้าแบบอยู่อย่างนี้แม่งกูว่าของหายแน่นอน
ของหายครับ
ทุกคนถ้าผมทำกระต๊อบนะเก็บข้าวของอะไรไว้อะผมคิดว่าหายหมดแน่ทุกคน นะที่นี่ค่อนข้างโจรค่อนข้างเยอะๆนะ
เอาเรื่องว่า โจรเยอะมากครับแถวเนี้ย ผ้าใบยังขโมยไปได้เลยอะ
อืมต้องสุดยอดอ่ะ
พวกหม้ออะไรหายหมดเลยนะ แล้วของที่เรามาให้นี่หายหมดเลยนะ
หายหมดมอเมอหายหมด
พวกเสื้อผ้าอีก
สุดยอด โอเคนะทุกคนหลังจากนี้ถ้าน้องกินเสร็จเดี๋ยวผมจะหาถ้ำหาอะไรให้น้องอยู่ไปก่อนนะชั่วคราว
ใช่
โอเค
ใช่ ทุกคนครับผมเนี่ยกับแดงเนี่ยก็ได้มาหาที่อยู่ใหม่ให้น้องนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะอยู่ตรงไหนดีนะทุกคน เนี่ยน้องเขานะครับนี่ น้องเขานะ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำตกนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะให้น้องเนี่ย
เราเนี่ยก็ ต้องหาที่อยู่ให้เขาใหม่นะทุกคนเนี่ย
นั่งหลบฝนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ นะเดี๋ยวจะให้น้องนั่งหลบฝนอยู่ตรงนี้ก่อนนะเล็ก
เอาดิตรงนี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอบหน้ายังไงเราค่อยเอาของมาให้น้อง
เออเดี๋ยวเรา ทำไปเรื่อยให้เขา เนี่ยทุกคน
เลิกก็
น้องเนี่ยผมก็เป็นคนตัดผมให้นะแบบตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยตัดไม่เป็นนะแต่
โอเคเลยเหรอ
ตอนที่ตัดนะผมไม่ได้มาถ่ายให้ทุกคนดูนะ
โอเคเลยเหรอ ครับ
เพราะว่าวันนั้นนะผมผมรีบมานะครับ
น้องบอกน้องว่าให้รอน้องให้น้องรออยู่นี่ห้ามไปไหนนะ
มีคนขอมาผมเลยรีบมานะ
ไปเล่นไหนนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวให้น้องเนี่ยที่ประจำอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้ายังไงเนี่ยเจอที่อยู่หรือว่าที่มัน
ดูครับ ตรงนี้นะหลบได้นะ
มิดชิดกว่านี้ค่อยให้น้องมาอยู่ แล้วก็จะสร้างให้น้องจะสร้างที่พักให้น้องอย่างเต็มระบบนะ
ใช่ ใช่
นี่ก็ให้น้องหลบตรงหินนี้ไปก่อน โอเค ไปแช็คก็ให้น้องแล้วนะ ส่วนข้าวของเนี่ยหายหมดเกลี้ยง
ใช่ครับทุกคน
นะ โอเคทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ
เนี่ยทุกคนผมก็จะให้ยากันยุงน้องก่อนนะ นี่นะครับก็เป็นคุณพี่ไก่นะครับก็ส่งให้ผมมาในนี่ เนี่ยตัวใช้ดีมากนะครับตัวนี้ นี่ครับ
ลองลองใช้ดูไหม
ใช่ครับทุกคนฉีดฉีดใส่ตัวได้เลยนะทุกคนเนี่ย คุณ
ฉีดใส่ปากได้ไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวตาย <laughs> นี่ครับ นี่ผมก็จะให้น้องเขาไว้นะเพราะว่า ให้น้องเขากันยุงไว้นะทุกคนเนี่ย ก็ได้ครับทุกคน
เยี่ยม
นี่
หอมเนาะ
หอมครับ หอมมากเลยครับนี่ผมก็จะให้น้องพกไว้เดี๋ยวอยู่ในป่านะครับยุงมันเยอะครับทุกคน
อืม
ครับที่อยู่ของเขานะ ที่อยู่ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเนี่ยผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูน้ำตกนะ ซึ่งแดงเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปแล้วครับผมก็ แต่ผมก็เดินตามแดงไว้นะ เนี่ยทุกคน วิวเนี่ยดีมากเลยนะบรรยากาศเนี่ย เย็นมากเลยครับทุกคน เป็นน้ำตกที่สูงนะทุกคนเนี่ย ก็ผมกระแดงเนี่ยก็จะ น่าจะทำกระต๊อบให้เขาอยู่นะทุกคนเพราะว่า ถ้าเขาอยู่แบบนี้นะ ผมว่าเขาเนี่ยน่าอยู่ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้นะเป็นหน้าฝนนะ ฝนเนี่ยได้ถล่มลงมาหนักมาก โดนโดน หนักไม่หนักนะครับน้ำเนี่ย แบบหญ้าเนี่ยโดนซัดแบบว่าล้มหมดเลยนะ ก็ทางนี้นะครับที่ผมกลับกับน้องต้นกล้านะ ผมก็จะเดินทางกลับกันเรื่อยๆเลยนะทุกคน ก็ใช้เวลาเดินก็ไกลมากครับทุกคนเราก็ได้หาที่อยู่ใหม่ให้เขาแล้ว ผมก็ไม่ทราบนะว่าใครขโมยนะ ก็แบบว่าจิตใจเนี่ยจิตใจโหดร้ายนะทุกคนเพราะว่า เขาเนี่ยไม่มีที่ที่อยู่อาศัยอยู่แล้วแล้วก็ไปขโมยของเขานะ เขาจะอยู่ยังไงเราก็ไม่รู้ครับทุกคน สงสารพวกเขามากเลยนะ แดงเนี่ยก็ได้เดิน นำผมไปละผมก็กำลังเดินตามไปครับ ที่ฝั่งที่น้องเขาอยู่นะครับอยู่ข้างบนเขาโน่นเลยนะ แบบว่าต้องเดินเนี่ยไกลมากเลยนะทุกคน สงสารพวกเขานะทุกคนเพราะว่า เขาเนี่ยไม่มีที่พักที่อยู่นะที่พักที่อยู่ แล้วแบบว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกนะ เหมือนผมจะเจอทางนะทุกคน ก็กลับทางนี้ เดี๋ยวแบบรอแดดออก รอแดดออกนะทุกคนผมว่าผมกับแดงเนี่ยก็ จะมาทำที่พักให้เขาอยู่ใหม่นะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ไปเนี้ยเขาอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ แล้วครอบครัวเขาอีกครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ แดงได้บอกว่า ครอบครัวเขานะน่าขึ้นไป ข้างบนเขานะทุกคน ผมว่าน่าจะมีไร่ข้างบนนะ แต่เพียงว่าเขาแค่ไม่อยากให้เราไปเฉยๆนะทุกคน นี่ก็จะเป็นทางเดินลงไปเรื่อยๆนะ ผมว่าแดงเนี่ยก็น่าถึงข้างล่างละ ซึ่งวันนี้นะฝนตกแต่เช้าเลยนะทุกคนดูดิ แบบว่าเมฆเนี่ยยัง ครึ้มอยู่เลยนะ ท้องฟ้าครึ้มมากแล้ว ไม่มีแดดเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะข้างล่างเนี่ย น้ำตกล้างแล้วก็ผมเนี่ยเดินขึ้นไปทางโน้นนะครับโน้นครับ เดินขึ้นไปตามเขาเรื่อยๆถึงยอดเขาเลยนะ แบบว่ากว่าจะเจอที่พักของเขานะทุกคน ก็ผมเนี่ยก็เดินขึ้นเขาเนี่ยเหมือนมันออกกำลังกายเลยนะทุกคน เพราะว่าเดินไกลด้วยครับ ผมขอตัวไปที่รถก่อนนะทุกคน ไปแล้ว ผมเนี่ยก็ถึงที่รถเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แดงถึงนานยัง นี่นะเพื่อนแดงก็รอผมอยู่ข้างล่างนะทุกคน โอเคทุกคนผมขอลาเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ลา ขอลา
ใช่ครับขอลา
เอามาไหม
ไม่เอาครับผม นี่นะครับ กูว่าคนที่ขโมยนะเนี่ยเป็นพวกที่หาเห็ดแล้วนะเพื่อนนะ
หาเห็ดเนี่ยแหละ
ใช่ครับเพราะว่าเห็ดขึ้นเยอะนะทุกคน
ถ้าเจอตัวต้องจับศอกนะทุกคน
ใช่ครับเพราะเขาจะอยู่ยังไงเขาไม่คิดเลยนะพวกคนคนที่อยู่อาศัยอยู่นั่นนะ
ไม่ใช่หรอกประเด็นผ้าใบก็เก่ามากเลยเอาไปได้ตอนนี้
ใช่ผ้าใบเนี่ยขาดหมดแล้วนะเขายังเอาไปได้นะทุกคน
มาก
แบบว่าเขาก็ไม่มีที่หลบ ที่หลบแล้วนะยังขโมยไปอีกอ่ะ สงสารนะ
โจรเขาเรียกว่าโจรอะไรนะ
จนกระจอกครับผมโอเคครับทุกคนผมขอลาเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาทำกระต๊อบให้เขานะ
แต่หาที่แบบหลบๆซ่อนๆมิดๆหน่อยเอาง่ายๆทุกคน
ใช่ครับทุกคนหลบๆซ่อนๆนะทุกคนโอเคครับทุกคนไปกันครับ
บ๊ายบายครับ